มถามปลาลุงดูปลาลุงกินข้าวแล้วบ่นี่
ลุงกินข้าวแล้วบ่
เออ
ไป
หาได้กินกับปูแดงแล้วเนาะกินนี่เนาะว่ายาวซื้อมาพี่น้องเอ้ย
เอานั่งนั่งนั่ง
ไปเบิ่งลองเบิ่งอื้มใส่ตุ้ยแล้วบ่อืมใช้อัน
บ่ได้ แห่พอแล้ว
เอ้ยคักเลยนี่
เอาอีกรอบนึงอยู่เพิ่นโอเค
อืม
อืมเอานะ
พอสร้างก็สิเมื่อมื้อแรงเนาะ
หาครอบครัวแล้วเมื่อเบิ่งเพื่อนเบิ่งซ่านใครแล้วกระตุกกระติกไปแต่ว่ามันล่มหรือไปจักลมพัดว่า
อืม เออ
ทั้งเฮ็ดให้กินทั้งล่างเด้
มื้อนี้ก็แห้งทั่วล่างบ่วงเนาะเจ้าเนาะยอมรับอยู่บ่ยาว
มามาไปลูกมาดีเด้อ
โดยโดยอืมให้ใส่ผ้านะไปดูดเอานี่ฮะ
บ่นิ้วเลยงานถนัดมากกว่าจับกล้องให้
บ่
อย่ามันกัดเฮา
ขอบใจหลายๆเด้อบัดนี้
เฮาสิอย่ามันกัดเฮาได้เด้อปะลุง
โดยที่เมตตาลูกหลาน
ที่เมตตาลูกหลาน
ที่ให้อ่าฝากเงินฝากคำมาให้เฮ็ดเรือน
ที่พะ
ฝากเงินมาให้เฮ็ดเรือน
ผากเงินมาให้เฮ็ดเฮือน
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
อยู่ดีมีแรง
มีดีมีแรง
ความเจ็บบ่ให้ได้โดยโดย
ความเจ็บบ่ให้ได้
บ๊ายบายไข้บ่
สบายดี
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
อ่าสิแล้วแหละเนาะ โอ้ยนะอ้ายพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปเปิดภาพมาบัดนี้ก็ฮอดเฮือนฮอดซานน้องสายฟ้าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาแล้วแวะมายามมาเยี่ยมมาต้อนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยจักเล็กจักน้อยแล้วก็สิได้กลับพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็โอ้หักยันดึกอยู่พี่น้องเอ้ยคะแนนว่าได้มาพี่แล้วก็ได้เนาะเออมาอัปเดตเพิ่มเติมเพิ่มเติมให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะพี่น้องเนาะบ้านน้องสายฟ้า ฮอดขั้นได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮือนซานทั้งน้องเพิ่นนี่ก็โอ้แยงเบิ่งทรงนี่ก็งามแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะงามอยู่พี่น้องเอ้ยสุดยอด ลงโตดีพี่น้องเอ้ยเนาะทางบริออกแบบนี่ก็ได้อ่าและพี่น้องเอ้ยกำลังอ่าตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเทพื้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรื่องแห่เรื่องทรายอ่าทางบริอันทักบอกบ่นิวกะมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืมอาอืมเอาไปใช่น่ะ เออเมื่อซะแฮงอยากให้เมื่ออยู่ <laughs> อืมเพิ่นเอารถเข้าไว้พี่น้องเอ้ยว่าหยอกกันหมู่คู่เนาะอืมรถเพิ่นตากแดดมื้อแลงเมื่อพร้อมกันเลยวะ
โดยนั่นแหละ
โอ้เอาขึ้นหลังรถค่อย อยู่นำกันจนดึกพู้นแหละ
แม่น ในเด็กบ่บ่นี่
โอ้มีงานใด
มีงานบ่ตู้บ่
จักงานพี่จังแล้วรอเบิ่งเออให้ตู้อยู่ดอก
สบายดีสบายดีเออเมื่อความเจ้าแล้วข่อยมามื้อเช้านี่ก็เกือบมัน
เออ ตายติ
เออบ่แม่นยังแต่ชื่อ
ลงคลองพี่น้องเอ้ยขี่รถสัตว์ลงคลอง
บ่แม่นรถขันลงท้องลม
ล่มบ่ล่มเลยบ่
ลมมันแฮงแม่น
ล่มเลยบ่ซ่านี่
บ่ได้ล่มข่อยขี่มาวิดโค้งเนาะวิดโค้งมาหน่อยหนึ่งแล้วบัดนี้ ลมมันพัดมาบาดเดียวข่อยก็บ่ได้ขี่ไว
โอ้ย
อ่า
ยายอันนี้เว้ย
ลมมันพัดมาบาดเดียวแหละข่อยเอาสี่หักไปข้างทางอะนะเข้าข้างทางอะนะ
โดย
ก็บ่ไป มันเจิดลงมาข้างนี้อย่างเดียวเจิดลง
สิเจอใช้รถเขา
บ่เจิดลงทางพุ่น
เออ
สิหักขึ้นมาอันกลางทางก็บ่ได้ เจิดลงข่อยก็เบรกเบรกบ่อยู่สัดลงไปจนฮอดอันข้างทางเลย
โดย โอ
เกือบมันตก้คลองกันนะเด้ มันเป็นคลองกันนะ
เห็นอยู่ซอคลองชันๆน่ะบ่
แม่นมันก็บ่ชันปานใดคะแนนแบบถือตัวบ่อนชันหาบ่แห้งข่อยหัวซักก็ดี
อืม โดย
ยังบุญมีว่ะ
เอาเอาโอเค เออ
อ๋อนะ
สบายดีปะลุง
สวัสดีปาลุง
โดยเออน้องสภากินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืมถามปะลุงดูปะลุงกินข้าวแล้วบ่นี่
ปาลุงกินข้าวแล้วบ่
เออ
ไปเด้อ
อาได้กินกับปูแดงแล้วเนาะกินนี่เนาะว่ายาวซื้อมาพี่น้องเอ้ย
เอานั่งนั่งนั่ง
ไปเบิ่งลองเบิ่ง
บ่ได้
อื้มใช่ตุ้ยแล้วบ่อืมใช้อันบุญทวีเด้
หนูบ่ได้
บุญทวีใช่ปะบุญทวีเอิ้นเอาบัดอ้ายมาแล้วอยู่ได้บ่นี่สบายดี บุญทวีสายซิก หรือว่าสายเลาะบ่เออ คืออันเช็ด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 
หาดึกแม่นโหดหาดึก
เออเนาะ
หาดึกลูกท้องลูกตื่นเลย ลูกที่ลูกที่สอง
อย่าไปดึกได้หมอน้อยนี่ <laughs> เฮ้ย อืม
เบรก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 
ฮึบฮึบ
เอาของเอาได้เติบเด้อเขาสิโง่นี่
กินข้าวแล้วบ่หาม กินแล้ว กินยัง กินกับยังบ่ถามพี่ใด
เขาอยากกินกับปูอยากกินกับปู
เออ
เอ้า
ว่าแล้ว
เขาหาชื่อไหม
โอ้ยกูไม่กู
อืมมาแต่มื้อใดหาม มาว่านนี่เออ
อืม
อืมไปใส่มาหน้าบักต่อ <laughs> บักผมแดงๆบ่เออ <laughs> พอแล้วแม่ มันนักโพดน้องมันหามเอิ้น
หาเอานะเจ้านี่บ่ให้เฮาโชค
โอ้วบ่ยอมบ่เอ้าเช็ดล้นแท้นี่รถพ่วงบ่ <laughs> เงบเงบเงบเบิ่งเบิ่งคนรถสิปีนพี่น้อง โอ้บ่ปีนเฉยลอยอยู่นี่สายฟ้ามาพี่สายฟ้า
อืม
อ่าใส่ใส่เบิ่งเบิ่งดูฮอดคันได้เลยใช่นี่
อ่าฮะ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 
อ่าสามสอบบ่พอ จะใส่จักสอบ
ไปชอบชอบ
สองสอบอืมอันนี้ปั๊บไม่เรียบร้อยบ่นี่
เอาใส่ มาแล้วเขาผสมแล้วก็เขาก็ราดน้ำไปปรับนิดหน่อยื
อ ม
แล้วมันได้ระดับ
โดยโดยปรับระดับไว้เนาะสี่มุม สบายดีเด้อภาษาอังเด้อ
ว้าว
สวัสดี
โดย
มันอยู่
อืม แล้วบ่เจ้าว่าเทพื้นมื้อนี้
แล้วแล้วเว้น
หามหามลงมาไหม
ดื้อแท้ๆได้เจ้าเป็นทางงานไปต้นตะปูได้หันลงหันต้นตะปูนะเห็นยังบ้านสิขายประตูเฮ้ยเดี๋ยวจะหน่อยประตูของมันหนีบเจ้าอีกบาทนี่เอ้าเออจังหน่อยเจ้าก็บ่ได้เข้าดอกคอยปิดนั่นแล้วแล้วคอยปาดนี่ก็แล้วดอกคอยไปสม
เฮ้ย อืมเอ้าเอ้าเอ้า
นี่คอยบอกแล้ว
อย่าเฮ็ด
มือเจ้าว่านี่ก็นี่
จังหน่อยมันก็หนีบมือก็เจ็บแหละ
นี่
บ่เนี้ย
นี่มือคอยได้บาดนี่
เอ้าว่าบ่ได้พังความหมอนี่
ไปไปอยู่น้ำผมไปไปหาบน้ำไป
ไปห้ามน้ำมาไป
ไปอยู่น้ำไปไปไป
บ่ไหวแล้ว
เอาไว้
บ่ไหว
อืม
บ่ว่าดอกสิบ่ว่า
ใส่เบิ่งศพน่ะเป็นหยังอันนี้ศพนะฮะมาพี่
มันแตก
เอาน้ำไป
มันแตกเฮ็ดได้ได้มันจึงแตกถือกระปั้น
หัว
ฮะ
บ่แม่น
เมื่อวานนี่ไผให้วานนี่
พ่อบุญทวีอยู่น้ำนั่นแหละมาอยู่พ่อกันแล้วหยอกไปกัน
หยอกกันแล้วก็ให้เจ็บ
โอ้ย
บ่วานนี่ไผให้บุญทวีบ่ให้หรือเจ้าฮะ
เจ็ด
บ่ใช่บุญทวีมาเลยฮะ
แม่พอแล้ว
ปึ๊บ เอ้ยคักเลยนี่
เอาอีกรอบหนึงโอเค
อืม
เอาน้ำเด้อเจ้าสายผ้า
อืม
ใช่นี่พ่อเข้ามาโอ้ขี้ต้ม
มา
ต้มไหม
เจ้าโหยน้ำบ่
อืมรดน้ำมันสิ
อืม เว้ามาพี่ให้ให้เว้ามา มาพี่
แรงไงคักแรกมือแรง
ว้าว
พอสร้างกับเมื่อปะมือแรงนี่
เมื่อแล้วข่อยเมื่อ
บุญทวีก็ไปปะมือแรง
เมื่อ
บ่
แล้วได้งานใหม่ไปแล้วข่อยมาอืม
<laughs> พอสร้างก็สิเมื่อมือแรงเนาะ
ไปหาครอบครัวแล้วเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งชานข่อยแล้วกระตุกกระติกข่อยแต่ว่ามันล่มหรือไปจักลมพัดวานคืน
อืม เออมื้อนี้ก็แห้งได้ลม
เออพาลูกไปเบิดหรือไปจัก
<laughs>
เฮือนเจ้ายังงี้งี้เฮือนก่อยก็ติ้งหยุดคือกันแหละ
อืม
ไปแน่เหี่ยวหน้าบ่
อืมถือว่าแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
เทพื้นถือว่าหมดโยงบพี่น้องเอ้ยหรือว่ายังบ่หมดก็รอเบิ่งรอพังกับทางเบาลี่เบายาวเนาะพี่น้องเนาะอืมจักว่ามียังเหลืองบเทพื้นทางหน้าอยู่บ่ยักหรือว่าแนวใดต้องพังจากบอสนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เว้าไปเลยบ่ได้อย่าไปวนนะประตูมันสิหนีบมือเจ้าหาม
เจ้าโอ้
อิหยังอันนี้ฮะ
ตกใจ
ห้องเพลงอารมณ์ดีแท้นี่
เดี๋ยวเนาะมันเข้ากับบรรยากาศ
เออ หนาวบ่
โดย
รู้สึกว่ามื้อนี้อยากหล่อๆได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ
นะรอหลายมื้อแล้วเนาะภาษา
อ่าโต
รอรอเกือบได้ฮะเกือบรอ
มื้อนี้ธรรมดา
บ่ได้มากับบ่าวนิวรู้สึกว่าอยากหล่อขึ้นพี่น้องเอ้ย
เออ
เกือบลงคลองคนว่ะลมพัด
คะแนนว่าไปกับบ่าวนิวเลยสู้บ่าวนิวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
แนวใด
โอ้ปิดก่อนปิดก่อน
อืมฮึบโอ
โอ้เคโอเคโอเคพอ
thank you thank you
เอาน้ำมาป่ะโอเค
อืม
น้ำบ่น้ำบ่
งาน
อืมไปไปหามน้ำหามบุญทวีหมดเลยอยู่นี่กะอืมนี่ให้บ่าวพัดไส้นี่ออกแห้งมื้อนี่
น้ำหมดแล้ว นะได้แห้งแล้วเนาะบาด
ได้แห้งบ่าวพัดไส้มื้อนี้เอ้า
เลิกผมทวีมายองสูบน้ำเต็มทางก่อนจึงยองมัน มาน้ำต่อ
อ่ะ
เทลงเออน้ำลงเลย
ได้บ่ได้บ่
เบิดน้ำสูบน้ำสูบน้ำ
อืม สูบน้ำหามไปไปสู้ๆ
นี่ใส่บัวนี่ก็ได้
เงินของเฮาเฮาไปซอยหมู่เฮายังซอยได้เงินของเฮาเฮาต้องสู้อ่า
โอ้โห
ไป นี่นี่มันโยบเซนี่ปะ
ป้าสิโตบ่ยาวไปเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ ไปกินอยู่ทุ่งนาผู้บ่ยาว
ไปไปมาซอยแม่เพิ่นไปอืม
อ้าวกระปู
ของเบาลี่ได้นะฮัม
<laughs>
มาโยมระวังจะได้ไหม
แฮงเบิด
พอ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 
ทั้งเห็นให้กินทั้งล่างถั่วล่างบวงเนาะเจ้าเนาะ
โอ้
ยอมหับอยู่บ่ยาว
มามาไปลูกมาดีเด้อ
โดยโดย
เอานะเว้ยนอนนี่ไหมใช่นะห้องน้ำนะเป็นอันนี้ปะ
เด้ในตีนเจ้าหะ
เออไปทำได้ได้ลูก
ของน้ำแต่งนะฮะได้
ฮะ
ของน้ำแต่งเห็นบ่
ยังขนาดแต่ง
เด้มันเป็นแบบนั้นฮะบ้านจะมีบ่แบบนี้ของน้ำแบบนี้
ยอมแล้ว
ห่วงน้ำปาด
ไผป่านหำ
หมู
บ่นิ้วแล้วป่าน
เจ้าบอก
แม่น
ฟังยัง
มันเศษอาหารมันเข้าไปอยู่ในนั้นเด้มันพอดีคักนะล้างง่าย
เออ เออโอเคโอเคได้ยอมลูก
เก่ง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 
น้ำน้ำคือกับว่ากิ๊ก
อ้าวน้องเพิ่นมันคือแบบบึกบึ้นมุ่งมั่งใส่หั้นนะ
โอเคพอ
อืม
ฮัลโหลพอละไปกันเด้อไปกันเด้อไปกันเด้อ
เลย บาย
ไปเลย
ไปนะ
ไปโลด โอเคยก one two three งานเทพื้นต้องได้ใช้น้ำลายพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำหน่อยแล้วบ่ได้ พอบุญทวีบ่สิหามชึบชึบสู้ๆหำอืม
มันแตก
สู้ๆสู้ๆอืมเดี๋ยวมื้อแลงมีรางวัลคนดูให้มื้อแลงนี่แนวแซ่บกินบ่คือเฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้งใส่กันแท้หมอนี่เนาะ
หัวเด้
เมื่อยบ่
เลย
ยังผู้สาวเอิ้นใส่สายฟ้าไปยังหะ
บ่
ขอๆหิวๆอยู่
มันโค้งมาแล้วมัน
หึ
ดูดิ
เมื่อยบ่
มาอยู่
<laughs> บอบบี้บอบบี้มาซอยน้องแน่น้องเมื่อยเลยนี่อืมซอยน้องชายเจ้าแน่ <laughs> น้องชายจะเมื่อยแล้วอืม
เอออันนั้นนะบ่
แม่น
เอาสาจนบินมาฮอดพี่
ไปเมื่อเมื่อเสร็จนี่
โอ้บุญทวีไปเอาขู่มา
ฮะส
เจ้าคงเออขึ้น
สบายดีเด้อเอาไป
โดยโดย
เอาน้ำไปเทพื้นบ่
บอบบี้และแห้งเราลายหุ่นเราบึกบึนพี่น้องเอ้ย
เขาว่าเจ้าก็ข่อยคือกันไหนพ่อแม่พี่น้อง
ไผเบา พ่อแม่พี่น้องไผเบา
คือกันเถอะว่าเว้ยพี่น้อง
หุ่นน่ะคล้ายๆกันอยู่หุ่นน่ะ
คือตี คุณคล้ายๆคือกันเนาะ
แม่เจ้าใหญ่กว่าข่อยอยู่ยักจักโลเจ้า
ไปว่าไปว่าไป
หกสิบปลายเท่าใด
ประมาณหกเจ็ดหกแปดนี่แหละ
สำกันเลยสะ
เห็นว่า
เออ
เอาไปยังนี่เทปนะฮะ
เทพื้น ใครอยู่หลายคนซอยกันอยู่
โดยโดย
หาบหลายคนซอยกันอยู่
ใช่ป่ะ
ฮึบฮึบฮึบ
ใช่ป่ะเดี๋ยวจะขูดเลยนี่
ฮึบ โอ้
เอาหาได้กิ่งหนึ่ง
ยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มาเฮาก็อยากสู้
ใส่ผ้านี่เอาต้มผักบัวนี่ใส่ผ้านะมันบ่หนักปานใด
เมื่อกี้นี่เฮาสูบเฮาก็เลยว่าได้หิวไป
อัน
มันนี่คือที่แล้วแล้วเนาะ
แม่นแล้วอยู่แล้ว
ไป
โอ้ เสียงคือดังเลยมีมีเสียงเพลงพร้อมเออเอ็ดเอ็ดน้องซ้ายค่อยน้องซ้ายค่อยพี่น้องได้บ่
ได้
ฮึบฮึบฮึบมึงตายมึงตายฮึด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  โอ้
มามา
คนเล่แล้วบ่น่ะ
คนเล่คนเล่เลยเอ๊บวางตีนเด้อกัดได้ดูไหม
สามเหลี่ยมมาให้พอดู
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เห็นบ่สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมทองคำบ่
บอ
สามเหลี่ยมชิโน
บอกว่ามันไล่ออกเลย
สามสามเหลี่ยมอันรักเมืองบ่
มันทำไล่ออก
อยู่ใช้อยู่ใช้สามเหลี่ยมไหม
เอาใช้ใช้ปาดอยู่ห้องตอนนั้นได้สามเห็นว่าสามเหลี่ยม
เด้เด้เด้
เตียงอะนะ
เอียงเออ
เออ
นี่นี่นี่สามเหลี่ยม
มา
เจ้าบ่สิปาดไปไปลองเบิ่ง
ปาดนะปาดนี่แล่ๆแล้ว
ลองตม
อืมใช้เฮ็ดได้ได้นี่อื้อคักเลยนี่อืมให้ใส่ผ้านะไปดูดเอานี่ฮะ
นี่เป็นสายผ้าเอาปะ
บ่นิ้วเลยงานถนัดมากกว่าจับกล้องให้
บ่
อย่ามันกัดเฮา
ขอบใจได้
เฮาสิอย่ามันกัดเฮา
อื้อคักเลย
แต่ละมื้ออื่นบ่แล้วมันสิแห้ง
โอ้ทำแหก
โอ้สองมื้อมื้ออื่นยังมีคราบอยู่มื้ออื่นย่างบ่ได้ มื้อฮื้อพู้นแหล้ว เจ้าอย่าเข้ามาย่างลิ้นเด้อ
โดย
ถ้ามันแห้งคักๆจะเข้ามา
แมวเจ้าแหละ
ได้แล้วแหละประตูเหรอ
เออ มีปิดประตูไว้ใครอยู่
มีประตูแห้งแล้ว
จักสอบนี่พ่อ
ปูนนี่
แม่น
สอง
สองบ่
โดย
เบิ่งเบิ่งข้อยรู้อยู่ว่าเป็นหยัง
ล่มบ่เลีย
แม่นเวลาเรากินนั่นกินนี่เด้เรา
เด้เด้นี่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 มักเฮ็ดแบบนี้นี่นี่
เวลากินของหวานแหละ เวลาเอาเปิ้ขึ้นแล้วบ่เช็ดออกเด้
อืมบ่เด้นี่มักเอาซะอืมนี่เด้เฮ็ดอยู่นี่
มันก็บาดแหละ
เออ มันหนาวเด้
อืม
เดี๋ยวโทรศัพท์ให้พ่อเลยเอาออกโทรศัพท์นี่ทงนี่นี่นี่
นี่โทรศัพท์ในถุงนี่
เออเอาไปเงิน
เอาพี่น้องเอ้ยฮอดขั้นตอนเทพื้นเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะห้องห้องน้องสายฟ้าตัวน่ะยังเหลือห้องบุญทวีนี่กำลังลงมือพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
แล้วแล้ว
อื มแล้วแหละอืม
ห้องวิทวียำ
เอาเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อเดี๋ยวอันสิได้จบคลิปแล้วบัดนี้โดยโดยอยู่ดีมีแฮง
เฮ็ดบ่าวอยู่เฮาเด้อ
เอาสบายดีเด้อเบาไซเออบ่ได้โชคพาเฮือนบ่นี่โชคนี่คักได้นี่
วี
เอาเนาะ
เจ้าแหล้วบ่ใช่บ่
ยาตุงเอง
มาพี่เสื้อผ้าอืมขอบมกขอบใจปะลุงเด้อวันนี้
ขอบเข้าใจเด้อปะลุง
เลยที่เมตตาลูกหลาน
ที่เมตตาลูกหลาน
ที่ให้อ่าฝากเงินฝากคำมาให้เฮ็ดเฮือน
ที่พา
ฝากเงินมาให้เฮ็ดเฮือน
ฝากเงินมาให้เฮ็ดเรือน
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
อยู่ดีมีแห้ง
มีดีมีแรง
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความไข้บ่ให้มี
ความไข้บ่ให้มี
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ขอให้ได้สิ่งนั้น
ขอให้ได้สิ่งนั้น
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
มุ่งมั่นปรารถนา
FC ทุกผู้ทุกคน
FC ทุกผู้ทุกคน
สาธุ
สาธุ
โดยเอามาในบัดนี้บัดนี้ก็สิได้อ่าจบคลิปจบภาพเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยโดยบ๊ายบาย
อืมสบายดี
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
อ่าสิแล้วแหละเนาะโอ้ยนะ